ยอดขายรถยนต์ในบ้านเราถือว่าวิกฤตอย่างหนัก ติดลบถึง 43.3% สำหรับยอดขายรถยนต์ SUV PPV ในไทยครึ่งปีแรก 2565 ยอดรวม 18,882 คัน สวัสดีครับ วันนี้พาแฟนๆทุกท่านนะครับมาอัปเดตยอดขายรถยนต์ SUV PPV ในบ้านเรานะ เจ้าตลาดนะครับแม้ว่าจะยังครองอันดับหนึ่งแต่ยอดขายก็ถือว่าลดลงนะในเดือนนี้ถึง 37.1% สำหรับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Foutuner นะครับที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลนะก็โดนแบรนด์รองอย่าง Isuzu Mu-X และ Ford Everest นะไล่จี้เข้ามานะครับซึ่งห่างจาก Isuzu Mu-X ไม่ถึง 100 คัน และห่างจาก Ford Everest ประมาณ 400 คันนะครับส่วนอันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 เป็นทาง Nissan Terra แล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport ครับวันนี้เรานำมาแค่ 5 รุ่นนะจะมาเทียบให้ดูว่ายอดขายนะแต่ละรุ่นมีกี่คันแล้วก็ลดลงนะครับเท่าไหร่นะสำหรับในเดือนนี้นะครับนี่ Toyota Foutuner นะครับมียอดขาย 982 คันนะครับลดลงจากปีที่แล้วถึง 37.1% ปีที่แล้วขายได้ 1,561 คัน ถือว่าลดลงจากปีที่แล้วเหมือนกันเจ้าตลาดอย่าง Foutuner อันดับ 2 เป็น Isuzu Mu-X ขายได้ 819 คัน ลดลงถึง 59.2% ถือว่าลดลงเยอะเลย ปีที่แล้วในช่วงเดียวกันขายได้ 2,700 คัน ในส่วนอันดับ 3 เป็น Ford Everest ขายได้ 569 คัน ลดลง 51.7% จากปีที่แล้วเขาขายได้ในช่วงเวลาเดียวกันของเดือนนี้ก็อยู่ที่ 1,181 คัน ก็ถือว่าลดลงค่อนข้างที่จะเกือบจะครึ่งหนึ่งนะก็เทียบกับ Isuzu Mu-X ก็ลดลงเกือบจะครึ่งหนึ่งเหมือนกัน อันดับ 4 เป็น Mitsubishi Pajero Sport แม้ว่าจะมีการเพิ่มรุ่นพิเศษอย่างตัว Pajero Sport นะก็ยังไม่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นสำหรับเดือนนี้ก็ขายได้ 197 คัน ลดลง 34.9% ซึ่งปีที่แล้วขายได้ 303 คันในช่วงเดียวกันนี้ ในส่วนอันดับ 5 เป็น Nissan Terra ก็ถือว่าลากขายมาอย่างยาวนานเหมือนกับทาง Mitsubishi Pajero Sport รวมไปถึง Toyota Foutuner สำหรับเดือนนี้มียอดขาย 34 คัน ลดลงไป 79.3% ปีที่แล้วขายได้ 165 คัน ถือว่ายอดขายรถน้ำมันในบ้านเราในกลุ่มรถ SUV PPV ในเดือนนี้ก็ถือว่าลดลงเยอะ ในส่วนของตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 6 มียอดลดลงเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าลดลงมากน้อยแค่ไหน สำหรับยอดขายสะสมรถยนต์ SUV PPV ในบ้านเรามกราถึงมิถุนา 2024 ขายได้ทั้งหมด 18,882 คัน ซึ่งถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ลดลงถึง 43.3% ปีที่แล้วในช่วงเดียวกันขายได้ 3,306 คัน อันดับหนึ่งยังเป็น Toyota Foutuner ที่ครองแชมป์มา แม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดล และมีข่าวว่าจะมีการ Minor Change รอบสุดท้ายก่อนที่จะมีการปล่อยตัว All New Foutuner ออกมา ซึ่งตัวรถก็มีการออกแบบเสร็จสิ้นแล้วก็วิ่งทดสอบแล้วสำหรับยอดขาย Toyota Foutuner ตั้งแต่เดือน มกราจนถึงมิถุนายนขายได้ทั้งหมด 5,981 คัน แต่ว่าลดลงถึง 49.2% ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเขาขายได้ถึง 11,762 คันสำหรับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Foutuner ในส่วนอันดับ 2 เป็น Isuzu Mu-X มีการ Minor Change เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ทำให้ยอดขายห่างจากเจ้าตลาดไม่ถึง 100 คัน มียอดขายอยู่ที่ 5,929 คัน แต่ว่าลดลงจากปีที่แล้วถึง 50.4% ปีที่แล้วขายได้ 11,953 คัน ก็ถือว่าแซง Toyota Foutuner นะสำหรับปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ปีนี้ก็ขายได้น้อยกว่า Foutuner มาดูกันว่าหลังจาก Minor Change Isuzu Mu-X จะมียอดขายเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงหรือว่าตำแหน่งแชมป์ SUV PPV ได้ไหม เพราะว่า Toyota ก็ อยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้ว แล้วก็ Isuzu Mu-X ก็มีการ Minor Change มา สำหรับอันดับ 3 เป็น Ford Everest ในช่วงเวลาเดียวกันเขาขายได้ถึง 6,309 คัน แต่ปีนี้ลดลงถึง 32.4% ขายได้เพียง 4,263 คัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับ Ford Everest ก็ถือว่าทำมาดีนะครับทำการบ้านได้ดี ใส่ออปชั่นนะในตัวรถ นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ถูกใจลูกค้าเมืองไทยได้ค่อนข้างที่จะดีเลย สำหรับ Ford Everest ทั้งตัวกระบะ Ranger ก็ยอดขายอยู่ที่อันดับ 3 เหมือนกับ Ford Everest นะครับออปชั่นถือว่าเยอะสุดนะทั้ง2 segment เลยทั้งตัวกระบะ แล้วก็ตัว SUV PPV ในส่วนของอันดับ 4 อันดับ 5 ก็เป็นพันธมิตรกัน อันดับ 4 เป็น Mitsubishi Pajero Sport ก็ถือว่ายอดขายอยู่ที่หลักพันเหมือนกันกับค่ายอื่น แต่ว่ายอดขายอยู่ที่ 1,452 คัน ลดลงจากปีที่แล้วถึง 44% ปีที่แล้วขายได้ 2,593 คัน แม้ว่าจะมีการ Minor Change เพิ่มรุ่นตกแต่งปรับเปลี่ยนกระจังหน้า แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของระบบขับเคลื่อนจากเกียร์ 8 จังหวะเหลือเพียง 6 จังหวะสำหรับปีนี้ก็ยอดขายลดลงเกือบจะครึ่งหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน ก็มีผลกระทบมาจากทั้งตัวรถยนต์เอง รถ EV เข้ามา ก็ทำให้ยอดขายน้อยลง ซึ่งอันดับเดิมของเขาถ้าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาสำหรับ Pajero Sport ก็อยู่ที่อันดับ 3 อันดับ 2 แต่ปีนี้ร่วงลงมาอยู่ที่อันดับ 4 ในส่วนอันดับ 5 เป็น Nissan Terra พันธมิตรของ Mitsubishi มียอดขายลดลงถึง 66.5% สำหรับ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาขายได้ 689 คัน แต่ปีนี้ขายได้เพียง 232 คันสำหรับทาง Nissan Terra ก็มีข่าวว่าจะมีการ Minor Change แล้วก็เปิดตัวรุ่น All New แต่ต้องรอให้ทาง Nissan Navara ในส่วนของตัวกระบะ ปรับเปลี่ยนดีไซน์ก่อนถึงจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ของ Nissan Terra ถือว่าเป็นรถที่ดีแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจพี่น้องชาวไทยอาจจะเป็นดีไซน์ในส่วนออปชั่นราคาก็ถือว่าคุ้มค่านะกับออปชั่นที่ให้มานะครับทุกรุ่นเลยนะถ้าไปเทียบกับเจ้าตลาดก็ถือว่าออปชั่นนี้ก็ไล่เลี่ยกันแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะนะครับมาดูกันว่านะ ช่วงท้ายปีไตรมาสสุดท้ายนะนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับนี่ยอดขายรถยนต์จะเพิ่มขึ้นไหมนะครับหรือว่าจะ drop ลงมากกว่าเดิมหรือว่าจะโดนทาง EV นะเข้ามามีส่วนแบ่งในตลาดเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะแต่ว่ายอดขายรถ EV ก็ถือว่าลดลงนะแม้ว่าจะมีการหั่นราคากันตัดราคากันลงค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะครับสำหรับยานยนต์ในบ้านเราก็ถือว่าตอนนี้ซบเซาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ลดลงเยอะเลยแม้ว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆมาแต่ยอดขายก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับต้องมาดูกันว่าจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวรถหรือว่าเพิ่มออปชั่นหรือว่ามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าไหมก็มีหลายปัจจัยนะทั้งตัวสินเชื่อนะตอนนี้ก็อนุมัติค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับนี่ต้องมาติดตามกันว่าช่วงไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับจนไปถึงปี 2025 นะจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อัดออปชั่นเข้าไปยอดขายจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะในช่วงงาน Motor Expo ในช่วงปลายปีนี้ต้องมาติดตามกันครับว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อันดับหนึ่งนะเป็น Toyota Foutuner นะครับสำหรับยอดขายนะ 5,981 คัน อันดับ 2 เป็น Isuzu Mu-X 5,929 คันห่างกันไม่เยอะมาดูกันว่า MU-X จะแซง Foutuner ได้ไหมช่วงปลายโมเดลแล้ว อันดับ 3 เป็น Ford Everest 4,263 คัน อันดับ 4 เป็น Pajero Sport 1,452 คันและอันดับ 5 เป็น Nissan Terra 231 คันวันนี้เรานำมาเพียง 5 ค่ายให้กับแฟนๆได้รับชมนะครับเพราะว่า 5 ค่ายนี้ก็อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานมาดูกันว่าหลังจากการมาของรถ EV นะจะทำให้ยอดขายรถน้ำมันลดลงไปมากกว่านี้ไหมเพราะว่าตอนนี้ยานยนต์ในบ้านเราก็ถือว่าซบเซาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข่าวๆยอดขายของ SUV PPV ในบ้านเราถือว่าเป็นรถอีกหนึ่ง segment ที่ได้กำลังได้รับความนิยมในบ้านเราครับผม